ดีครับ วันนี้มาถึงคิวของการฝึกหัดร้องเพลง เต้นกำรำเคียวกันนะครับ ซึ่งเต้นกำรำเคียวนั้นจะเป็นร้องระหว่างหญิงกับชาย ในที่นี้จะร้องมาท่อนหนึ่งก่อน ส่วนในท่อนเพลงชื่ออื่นนั้น สามารถไปหาได้นะครับ มากันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาจัดจ้าแม่มา มาละวะละวะแม่มา มาหรือมาชัดจ้าแม่มา มาเถิดแม่นุชน้องพี่จะเป็นของให้น้องเป็นปี ต่อยตะลิดที่ตอดน้ำแห่งน้ำหยอดที่ตรงลิ้นปี มาเถิดนะ แม่มา มาหรือมากันละแม่มา มาหรือมาชัดช้าแม่มา มาเต้นกำย่ำยากกันละในหน้านี้เอ่ยเออเอ้ยนี้เอ้ยมาเต้นกำย่ำยากกันละในหน้านี้เอ่ยมากันเถิดนางเอ่ย เอ้ยลาปอมา มาหรือมา พอมาฝนกระจายไปนะแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ยเออเอ้ยไรเอ้ย ฝนกระจายไปนะแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ย จบไปแล้วนะครับ ส่วนเพลงอื่นนั้นสามารถไปหาได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ